สิบสองห้าสิบเก้านาที หลวงตาบุญชื่น ถึงบ้านหนองปรือโป่ง
น้ำดื่มที่ถวายหลวงตาแล้วแกะเอาคนละขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็วางไว้นะครับ
โรงเรียนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปรือโป่งครับ มารอ ไหว้หลวงปู่ มารอกราบไหว้หลวงปู่หลวงตา
เด็กๆขนม
ไปเลยจ้ารถติดนะคะรถติดนะ
ที่ถวายหลวงตาแล้วแกะขวดสองขวดเป็นสิริมงคลนะครับ ที่เหลือเอาวางไว้นะครับ
นั่งตัวตรงๆเลยลูกนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆเลยลูก ใส่แมสด้วยนะลูกนะใส่แมสด้วยนะ
ขนมขนมแกะแบ่งกันเด้อเด็กหน่อยเลย น้ำดื่มที่ถวายหลวงตาแล้วแกะขวดสองขวดแล้วก็วางไว้นะครับเดี๋ยวจะมีรถขึ้นมาเก็บครับ น้ำดื่มที่ถวายหลวงตาแล้วแกะเอา
ดอกไม้เอากลับไปบูชาที่บ้านนะลูกนะ
คนละขวดสองขวดแล้ววางไว้นะครับเดี๋ยวมีรถขึ้นมาเก็บครับ
ดอกไม้เอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
น้ำดื่มวางไว้เลยครับน้ำดื่มวางไว้เลย
ดอกไม้เอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะน้ำแก่ในเพชรเป็นสิริมงคลนะคะ
น้ำดื่มที่ถวายหลวงตาแล้วแกะเอาคนละขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลแล้ววางไว้นะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย
น้ำดื่มที่ถวายแล้วแกะเอาคนละขวดสองขวดเลยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะแกะในแพ็คได้เลยค่ะน้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะแกะเป็นคนละขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถมาเก็บข้างหลังนะคะ
น้ำดื่มที่ถวายแล้วแกะเอาท่านละขวดสองขวดได้เลยนะครับ
ยายยกน้ำขึ้นเลยยายยกน้ำ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
แกะเอาคนละขวดสองขวดได้เลยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะในแพ็คแกะได้เลยค่ะน้ำ
ถวายเสร็จแล้วแกะเอาน้ำเสร็จแล้วลุกได้เลยนะครับ
น้ำยกขึ้นถวายเลยค่ะน้ำยกขึ้นเลยนะน้ำยกขึ้นเลยค่ะ
หลวงตาแล้วแกะเอาคนละขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลเลยนะครับเดี๋ยวรถไปเก็บครับน้ำดื่มมาวางไว้เลยครับ
น้ำยกขึ้นเลยค่ะน้ำยกขึ้นเลย ยกน้ำขึ้นถวายเลยค่ะ ล่มนะล่มนะ
ดอกไม้นำกลับไปบูชาที่บ้านนะครับดอกไม้ น้ำดื่มแกะเอาคนละขวดสองขวดแล้ววางไว้เลยครับเดี๋ยวมีรถวิ่งมาเก็บครับ ดอกไม้เอากลับไปบูชาที่บ้านนะครับ
ยกน้ำเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำเลย พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะน้ำ
น้ำดื่มถวายหลวงตาแล้วแกะเอาท่านละขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลได้เลยนะครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
เดี๋ยวน้ำดื่มจะมีรถวิ่งมาเก็บนะครับแกะเอาท่านละขวดสองขวดแล้ววางไว้นะครับ
น้ำแกะในแพ็คได้เลยนะคะเป็นสิริมงคลค่ะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นถวายเลยนะยกน้ำขึ้นสูงๆค่ะ ยกน้ำไปค่ะคุณยายยกน้ำกันเลย แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลขวดสองขวดได้นะคะ ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถกระบะมารับนะ